อลิซา Are you cleaning? Do you know what time it is? It's late now. You be careful with daddy car. Can you clean then? We, are we done clean clean? Brush, brush, brush. Oh, Piggy. <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ำแล้วพอดีสาวผู้ไทยเอาขยะไปทิ้งนะสาวน้อยวิ่งตามนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ได้ไม้กวาดมาค่ะ แล้วกวาดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงกว่าๆค่ะ แต่ว่าค่ำแล้วค่ะทุกคนค่ะ มืดแล้ว อากาศ อากาศเย็นมากๆค่ะ Are you done? Are you enjoy? วันนี้น้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนค่ะ น้องอยู่ อยู่ อยู่แต่ในบ้านแล้วพอดีสาวผู้ไทยออกจาก ออกไปทิ้งขยะแล้วน้องเลยถือโอกาสวิ่งตามนะคะ น้องเลยได้ออกจากบ้านนะคะ ดูมีความสุขจังเลยนะเราน่ะ อากาศเย็น แล้วหนูกวาดใส่มามีทำไม <laughs> มาตรงนี้มาตรงนี้มา อลิซา แอบดูสาวน้อยกันค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ หนูน้อยอลิสาหยุดอยู่บ้านนะคะ น้องไปศูนย์เด็กเล็กสามวันต่ออาทิตย์ค่ะ และวันนี้อากาศเย็นนะคะ ทุกคนดู อากาศเย็น เอ่อ สาวผู้ไทยเลยเอาน้องไว้ในบ้านนะคะ ไม่ได้พาน้องออกไปข้างนอกเนาะ เพราะว่า เอ่อ อากาศเย็นค่ะ กลัวเขาป่วยนะคะ แล้วพอดีวันนี้สาวผู้ไทยเอาขยะไปทิ้ง แล้วประตูไม่ได้ล็อก แล้วสาวน้อยก็แอบออกจากบ้านนะคะ ใส่รองเท้าบูทแล้ววิ่งตามสาวผู้ไทย และตอนนี้ก็ไม่ยอมกลับเข้าบ้านค่ะ และได้รถคู่ใจเขาด้วยค่ะทุกคน <laughs> อลิซา เป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่ชอบใส่ชุดเจ้าหญิงอะไรเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่แบบแต่งตัวแมนๆนะคะ ทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยใส่กระโปรงให้นะคะ น้องก็จะร้องให้ถอดออกนะคะทุกคน โอ้ยมีลูกสาวแต่ว่าไม่ใช่สายหวานค่ะมามิ